พวงมาลัยที่ปูจะทำในวันนี้เป็นพวงมาลัยกุหลาบสองชายแบบนี้นะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเริ่มจากการร้อยตัวดอกกุหลาบก่อนเลยนะคะ
เราจะค่ะ
กุหลาบลงไป หนึ่งดอก ดอกรัก ดอกรักพลาสติกหรือดอกรักแท้ได้เลยนะคะ แล้วแต่เอาตามที่เราหาได้นะ ปูจะใส่ลงไปทั้งหมดสามดอกนะคะ แล้วก็ลูดลงมาได้เลย แบบนี้ค่ะ กุหลาบหนึ่งดอกลงมา แบบนี้ แล้วก็ใช้ดอกรักอีกสองดอก เสียบลงไปเลย ร้อยดอกรักลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ร้อยตัวดอกพุดลงมาได้เลยค่ะ เราก็จะเสียบแถว แถวแรกนะคะ ก็จะประมาณเจ็ดดอก จะได้เจ็ดดอกนะคะ ก็จะได้หนึ่งแถว ทีนี้เราก็จะขึ้นแถวที่สองวางลงไปได้เลย ก็คือเรียงจนเขาครบสี่แถวนะคะ อันนี้ปูจะเอาสักสี่แถว สี่แถวกว่าห้าแถวได้เลยนะ แล้วแต่ช่วงดอกไม้ราคายังไงนะคะ ปูก็จะร้อยให้ได้ห้าแถวนะคะ ห้าแถว พอได้ห้าแถวแล้วเราก็จะร้อยตัวดอกรักลงไป สองดอก แบบนี้ค่ะ แล้วก็ลูดลงไปได้เลย เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของโบกันนะคะ อันนี้ปูใช้เป็นตัวริบบิ้นเบอร์สองสีแดง ริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ ตราอะไรก็ได้นะ แบบนี้ค่ะ เว้นระยะห่างจากฝ่ามือเราประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ เอาประมาณนี้ เสร็จแล้วจับขึ้นดอกค่ะ หนึ่งนะคะ สองค่ะ แล้วก็สาม เสร็จแล้วก็เย็บลงไปได้เลย ทีนี้เราก็จะวัดขนาดประมาณหนึ่งข้อศอกของเรานะคะ หนึ่งข้อศอก หรือว่าประมาณสักสิบหกนิ้วนะคะ อันนี้ตัวดอกนะคะ ก็คือหงายขึ้น แล้วเราก็มาจับตรงนี้ ทีนี้เริ่มขึ้นดอกค่ะเหมือนเดิมเลย หนึ่งค่ะ สองนะคะ แล้วก็สาม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยึดได้เลย แล้วก็ตัดปลายแหลมนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้โบหนึ่งเส้น ทีนี้เราก็จะเอาตัวเข็มสอดเข้าไปทางด้านนี้นะคะ สอดขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ลูดขึ้นได้เลย ชึบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราร้อยสองข้าง งานของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย พวงมาลัยสองชาย เป็นพวงมาลัยไหว้พระนะคะ หรือว่าคล้องคอนาค งานบวชงานแต่งก็คือประยุกต์ใช้ได้เลย ไว้เป็นไอเดียนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ